ของคุณยิ่งลักษณ์เสนอทำรถไฟความเร็วสูงน่ะเขาจะทำจากเส้นไหนไปเส้นไหนนะครับแล้วเขาเสนอแค่ paper เข้ามาบนพื้นฐานที่ถูกทักท้วงแล้วเรื่องความถูกต้องก็ไม่ทำไปศึกษาให้เยอะๆนะฮะแล้วค่อยมาตีกินแบบนี้นะครับนะก็เลยคิดว่าอันนี้มันไม่น่าจะใช่ แล้วอย่ามาพูดนะครับว่าเห็นไหมจีนก็สร้างรถไฟความเร็วสูงเข้ามาถึงลาวแล้วเรายังช้าอยู่อย่ามั่วนะครับ เส้นทางรถไฟ ที่มีระหว่างจีนกับลาวเนี่ยก็เรียกว่ารถไฟความเร็วปานกลางไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยบางทีก็อวยจนกระทั่ง ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย มี หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับนะเขาบอกว่าอะไรนะครับเขาไปหาเสียงที่ศรีสะเกษนะครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยป่านนี้นะฮะ ก็จะทุเรียนภูเขาไฟก็จะเอาไปขายได้ <laughs> คิดได้ยังไงนะครับอ่ะเรามาดูกันครับที่อ่านก่อนให้ฟังเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะครับนะฮะ เพราะว่าเธอไปพูดว่าอะไรฮะถ้ามีรถไฟความเร็วสูงป่านนี้ขนส่งทุเรียนภูเขาไฟได้แล้วแปดปีที่ผ่านมาประเทศไทยถูกแช่แข็ง อ่าเหนื่อยใจกับเธอจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับ ไอ้รถไฟความเร็วสูงที่เกิดขึ้นในสมัยที่ อาเขาคือคุณยิ่งลักษณ์พยายามจะให้มีรถไฟความเร็วสูงน่ะ มันไม่ได้มีเส้นทางไปถึงศรีสะเกษนะครับ เขาทำไปที่โคราชทำไปที่เชียงใหม่อะไรของเขานู่น มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ อาเขาได้เป็น นายกรัฐมนตรีต่อไปมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากก่อนนี้ไว้นะครับ รถไฟความเร็วสูง ใช้ลากจูงฝูงตู้ลาก ขนคนที่ล้นหลาก คือคำตอบคลุมครอบหมด แต่อาว่าขนผัก ไม่ต้องพักผักโคตรสด คุณค่าอนาคต สดสู่กาดตลาดไทย หลานยันฝันไม่เปลี่ยน ขนทุเรียนภูเขาไฟ อีสานถูกขานไข ใส่ตู้ขนไม่ปนกัน สมแล้วสายเลือดร่วม กำเนิดรวมร่วมสืบสรร เทถ่ายไม่กลายพันธุ์ รอยหยักย้ำ ตื้นต่ำบาง คือผมกำลังจะมองว่ากำลังจะบอกเขาว่า ไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ย พยายามอย่าสับสนนะครับ ประเด็นตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีรถไฟความเร็วสูงมีคนบางคนมาแซะผมนะครับ นะฮะมาแซะผมว่าอาจารย์ไหนบอกไม่ชอบไม่อยากมีรถไฟความเร็วสูงไง ประเด็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ต้องการรถไฟความเร็วสูงแต่ณวันนั้นคือมันเกิดมาประมาณสัก แปดเก้า ปีณจังหวะนั้นน่ะ ที่บอกว่าจะทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ย รูปแบบการสร้างเนี่ย มันเป็นการกู้เงินมาเป็นก้อนแล้วมันผิดระบบระเบียบที่ควรจะต้องทำอันที่หนึ่ง จึงไม่เห็นด้วยและประเด็นที่สองที่ไม่เห็นด้วยก็คือว่าแนวคิดที่ทำแบบนั้นน่ะณเวลานั้นน่ะ มันมันไม่ใช่ ยิ่งคุณยิ่งลักษณ์มาบอกว่าจะใช้ขนผักนะฮะก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องเรื่องตลกนะครับ ส่วนเอ่อเรื่องของ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมาพูดถึงเรื่องขนทุเรียนยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วไปโยงกับเรื่องของแปดปีที่แล้วเรื่องรถไฟความเร็วสูงสมัยของคุณยิ่งลักษณ์ยิ่งเลอะเทอะใหญ่เลยนะครับมันคนละเรื่องกลับไปศึกษาให้เยอะๆกลับไปดูดีๆก่อน ว่ากรณีของคุณยิ่งลักษณ์เสนอทำรถไฟความเร็วสูงน่ะเขาจะทำจากเส้นไหนไปเส้นไหนนะครับแล้วเขาเสนอแค่ paper เข้ามาบนพื้นฐานที่ถูกทักท้วงแล้วเรื่องความถูกต้องก็ไม่ทำไปศึกษาให้เยอะๆนะฮะแล้วค่อยมาตีกินแบบนี้นะครับนะก็เลยคิดว่าอันนี้ มันไม่น่าจะใช่ แล้วอย่ามาพูดนะครับว่าเห็นไหมจีนก็สร้างรถไฟความเร็วสูงเข้ามาถึงลาวแล้วเรายังช้าอยู่อย่ามั่วนะครับ เส้นทางรถไฟ ที่มีระหว่างจีนกับลาวเนี่ยก็เรียกว่ารถไฟความเร็วปานกลางไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยบางทีก็อวยจนกระทั่ง ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยนะครับแล้วก็มาแซะก็แซะโดยที่ไม่หาข้อมูลก่อนนะนะครับเอานะไปศึกษากันให้เยอะก่อนค่อยว่ากันนะครับนะนี่ดูสิว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองเนี่ย แวะไปสักหน่อยจนได้ <laughs> คุณปรีชาสวัสดีนะครับจากสงขลานะครับคุณอำนาจขอบพระคุณมากเลยครับที่ชื่นชมกลอนนะครับคุณสุบอกน้าหลานพอกันค่ะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับแชร์กลอนให้อาจารย์ด้วยนะครับคุณยอดบอกว่าไม่เคยคิดอ่านเขียนเองแล้วครับเพราะตอนสอบเข้าจุฬาเนี่ยก็เก่งข้ามหัวเพื่อน <laughs> คุณวรรณภาครับความรู้ความคิดน่าจะเจริญรอยตาม <laughs> นะครับก็มันเป็นบทสะท้อนให้เห็นนะครับ ยิ่งพูดเรายิ่งเห็นนะครับยิ่งเสนอความคิดเห็นเรายิ่งได้มองได้ทะลุถึงวิธีคิด คนที่ชงข้อมูลให้ชงคำพูดให้เนี่ยก็ต้อง ก็ต้องสงสารเด็กเขาบ้างเถอะครับบางทีเนี่ย ชงอะไรผิดๆถูกๆขึ้นไปเนี่ยเธอก็พูดไปตามเรื่องตามราวนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเกิดผลเสียในระยะยาวนะครับนะ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคนที่คิดจะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ต้องไม่ใช่คนหูเบาครับ ต้องไม่ใช่คนที่มีอคติ ต้องไม่ใช่คนที่เชื่อคนง่ายแต่ต้องเป็นคนที่ศึกษาเยอะๆอ่านเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆจนกระทั่งแตกฉานในเรื่องนั้นเข้าใจในเรื่องนั้นแล้วจึงหยิบขึ้นมาพูดนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับนี่ยังไม่พูดถึงกรณีของนายทักษิณที่เคยหอบหนังสือเรื่องบิตคอยน์แล้วก็อยากจะโชว์ความไฮเทคโชว์ความก้าวล้ำแล้วก็บอกว่า บิตคอยน์เนี่ยเรื่องของของเงินอย่างนั้นเนี่ยครับมันเป็นคริปโตทั้งหลายเนี่ยเป็น โอกาสแห่งความร่ำรวยของเด็กรุ่นใหม่ แล้วเป็นไงครับทุกวันนี้คริปโตเป็นยังไงครับบิตคอยน์เป็นไงครับเงียบกริบ คุณทักษิณไม่พูดเลยนายทักษิณเงียบกริบเลย นะครับ ลองไปดูนักลงทุนนะครับระดับโลกที่เป็นระดับปรมาจารย์เขาพูดเรื่องนี้เยอะนะครับว่าเรื่องคริปโตเป็นอย่างไรเรื่องของเงินแบบนี้มันเป็นอย่างไรนะครับลองไปอ่านเล่มอื่นมากมองได้หลายด้านนะครับ การลงทุน นะฮะมันก็ต้องมีความรู้ต้องแตกฉานในทุกเรื่องนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของคริปโตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ศึกษาหาความรู้เลยและจะเข้าใจมันได้ง่ายๆนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยสำหรับ ตอนนี้ที่ ค่าเงินของเงินคริปโตนะครับโหยิ่งบิตคอยน์นี่ร่วงกระอักเลยนะครับจนเมื่อวานเห็นมีข่าวว่า มีคนหนึ่งเข้าไปปล้นร้านทองนะครับก็เพราะจากที่ตัวเองขาดทุนย่อยยับจากการที่เข้าไปเทรดเงินหรือเล่นเงินคริปโตก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ที่เทรดอยู่เล่นอยู่นะครับเพียงแต่กำลังจะชี้ให้เห็นเฉยๆว่า กรณีนายทักษิณนั้นน่ะพูดแล้วไม่เคยรับผิดชอบเท่านั้นเองนะครับนะถ้าคิดว่ามันดีแต่ถ้ามันเกิดเหตุผลเหตุไม่ดีขึ้นมาก็น่าจะออกมาอธิบายนะครับ เอาละครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนี่ไปไปมาๆอาจารย์จักรใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมงเลยนะวันนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน